โอ้อันนี้ก็สิพามาเบิ่งคอกงัวนะคะ ยุงหลายแรงแมงหลาย ค่ำเข้ามานี่แมงหลายอีหลี หลายแรงอันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิจุดอันนี้ไว้ให้ แต่ว่าเพิ่นก็สิเอายากันยุงจุดนำ จุดแบบบ่ต้องลุก เดี๋ยวจุดจั่งใดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ อืมตาลิต้นมันงัว วิธีต่อยากันยุง จุดให้งัวเบิดคืน สอดแจ้งเฮ็ดจั่งใด
แล้วก็เสียบเสียบตัวนี้ลงก่อนนี่ เสียบเสียบใส่เหล็กนี่ ทีนี้ก็เอาเอาตัวนี้มาเกี่ยวนี่
ก็เฮ็ดก็เฮ็ดลองเฮ็ดตั้งแต่แรก
ฮะ
ก็เฮ็ดตั้งแต่แรก
เนี่ย เดี๋ยว เนี่ย ที่แรกก็เสียบ เนี่ยเป็นเหล็กเฮ็ดเป็นเหล็กจังซี่นี่ เหล็กจังซี่ก็เสียบ เสียบ อันที่หนึ่งเข้าไปก่อนนี่เห็นบ่ เนี่ยได้อันที่หนึ่งแล้วก็ เอาตัวนี้มาเกี่ยวเข้าไปนี่ ตรงตรงที่มันสุดนี่ เดี๋ยว ให้มันถึงแล้ว อ้าวนี่เสียบเข้าไปอันที่หนึ่งเสียบเข้าไปเสียบเข้ากับเหล็กแล้ว อันที่สองโคที่สองเอามาเกี่ยวนี้ตรงที่ไฟที่ไหม้มา สุดนี่เกาะนี้ ก็เอามาเสียบเข้าหูนี้นี่นี่เสียบเข้ามันจะมีเหล็กงามนี่เสียบเข้า
มันมีรูสองอันบ่
เออนี่ ตอนนี้ก็เสียบนี้เนี่ยเห็นไหมล่ะ ก็เสร็จแล้ว นะ
อ๋อ มาเกี่ยวกัน
เออ
ทีนี้พอ พอเวลามัน
พอมันใหม่มาใหม่มา
มันไหม้เบิดอันสุดท้ายมันก็ต่อกัน
ใหม่มานี่ใหม่มานี่ใหม่มาจนใหม่มา เนี่ยต้องต่อกันเนี่ยมาจนสุดต้องต่อมันก็ใหม่ตัวนี้ต่อเนี่ย ใหม่ตัวนี้มาเนี่ย
อยู่ตั้งแต่จักโมงบัดนี้
นี่บ่
อืม
เริ่มจุดตั้งแต่หกโมง แจ้งพอดีเบิดแต่นี่
แจ้งเดือนส่ำใดส่ำนี้
นี่เหลือซ้ำนี่เหลือขนาดนี้
มันก็บ่เปลืองเดะล่ะ อันนี้มันก็ มันก็เลย มันก็ มันก็ประหยัดเดะล่ะ ดีกว่าซื้อแบบ
เออ
Ranger ดีกว่าซื้อ Ranger แบบกล่องใหญ่ใหญ่ มันเปลือง
แบบน้อยนี่ละนี่เล่นเล่นเจอกับนี่ตัวตัวนี้อาจ เนี่ย เล่นเจอกับที่ต่อกันนี่ เล่นเจอกับต่อกัน
อันนี้สูตรคนน้อย
อ่า
เออ มัน มันก็ไอเดียดีอยู่ พูดถึง <coughs> มันก็บ่ต้องมาลุกเบิ่งดู๋ดู๋
บ่ บ่บ่บ่ต้องมาลุกมันคือจุดตั้งแต่หกโมงก็ลงเมือบ้านได้
อืม
ถ้าแม่นกูบ่อยู่เนี่ยจื่อไว้เฮ็ดจั่งซี้มันมีเหล็กนี่ เหล็กเฮ็ดเฮ็ดไว้แล้ว
แล้วบัดนี้เหล็กเหล็กนี่เฮ็ดเฮ็ดเอาเองบ่
เฮ็ดก็เฮ็ดเอาเองนี่เหล็กก็เอาสายไฟลวดสายไฟนี่มางอ น่ะมันก็สิเหล็กอิหยังมันก็งอนี่มันก็ง่ายๆเหล็กอลูมิเนียม นั่นดิสายไฟ
งอแล้วบัดนี้เวลาเรากะเรากะระยะแบบใดบัดนี้
เราเราก็ต้องวัดก่อนแหล้วเนาะ วัด ไปก็เสียบลงดินเลย น่ะ เขา เขาก็เอาอันนี้มาวัดก่อนนี่ ตัวนี้เสียบ จึ๊บเข้าไปเลย นะ อันแรกเสียบเข้าไป อันที่สองเอามาเกี่ยวนี่นี่หันหัวออกมา เกี่ยวตรงไฟไฟสิมาสุดนี่ ก็หม้องนี้นี่นี่
เกี่ยวอันสุดท้าย
เออนี่นี่เกี่ยวนี่
แต่ว่าอันอันอันที่มันติดกันกับไอ้ขดขด อันที่สองสามน่ะมันบ่ติดบ่
ฮะ อันใดก็
นี่เด้ที่มันติดกันกับอันนี้มันมันสิบ่ไหม้บ่
บ่ มันมันบ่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 ติดเดะ บ่บ่บ่ติด ต้องกลับกลับมันถือข้างอ่า ทีนี้เอามาเกี่ยวนี่ เออ สอดนี่เกี่ยวเข้าไปนี่ สอดเข้าไป พอมันมันงอได้ตัวนี้นี่นั่นหันมามางอใส่ก็ได้ นี่เสียบเข้ารูนี่ เนี่ย
ใส่เหล็กลวดนี่บ่
เออ
ลวดสายไฟนี่บ่
ลวดสายไฟ นั่น แค่นี้ก็แล้ว บัดนี้ถ้าถ้าสมมุติมันมันติดแม่นบ่ มันมันติดนี่ ยามมันติดเราก็เราก็งอขึ้นนั่น งอขึ้นจักหน่อยเห็นบ่น่ะ น่ะมันมันมันก็บ่บ่ติดแล้วนี่งอลงได้เห็นบ่นี่เนี่ย
อืม
น่ะ น่ะมันมันก็บ่ติดแล้ว <laughs> แค่นี้เอง
อืม มันก็ดีอยู่ ดีกว่าไปซื้อขดใหญ่ใหญ่อยู่ ขดใหญ่ใหญ่มันแพง
น่ะมันสิติดมันสิไหม้ใส่น่ะเห็นบ่ล่ะ ขนาดติดกันมันมันยังบ่ไหม้นี่มันต้องบักห่าง
ไส ไถเบิ่งตะแคงเบิ่งเออ
นี่
มันบ่ติดอีหลี
น่ะ พอมันงอได้เราสิเอาออกมันห่างเราก็งอมาหน่อยหนึ่ง
น่ะ อืม
เราดัดได้น่ะพอมันเป็นลวดไอ้ ไอ้นั่นไอ้นั่น สายไฟลวดนี่
ลวดสายไฟมันบ่ไหม้อยู่แล้ว
เออ ลวดมันเป็นไอ้ไอ้นั่นรู มันสิงอไปทางใดก็ได้มันงอง่ายเนี่ย
อืม
คือไป ปักตั้งแต่เว้นเอางอคอกแล้วสมมุติว่ากูบ่อยู่เอางอคอกแล้ว ปักไว้ ข้างคอกข้างคอก แค่นั้นจบ <laughs>
อืม
บ่ต้องไปดังไฟก็ได้
ดังไฟควันมันหลายมันก็ดีกว่าอยู่ มันก็ไล่ยุงไล่แมงอันอื่น
มันทั้งไล่แมงดังนำจุดนำแต่ว่า นี่สิเอาไปจุดนี่ โอ้มันนอนถ้างัวมันนอนอิ่มมันก็สมบูรณ์
อืม
สำคัญยุงกัดเนี่ยมันนอนบ่อิ่มยุงทั้งกินเลือดทั้งอันนั้นมันก็จ่อย
มันก็แม่นอยู่ จุดจุดจักขดบัดนี้
แค่นี้
สองอัน
จุดสองอันแค่นี้ ก็เอาไว้
คอกหนึ่งคอกสองบ่
เออเอาไว้ตรงไว้ ข้างอีถุงเงินข้างหัวนอนบัดนี้ก็เอาไว้ ทางทางตะวันตกหม้องหลอดไฟแดงแค่นั้น
บ่
อา หม้องมันมีรอยขี้ยากันยุงตกลงอยู่ดอก เท่านั้นแล้วเลยแล้วก็ควนเข้าหากัน <laughs> เหม็น ทั้งควนนั่นทั้งควนยุงบัดนี้ ควนนั่น
ควันน่ะมันสิแสบตาแหน่
ควนไฟทั้งนั้น
ควันไฟแสบตาแต่ควันนี้มันบ่แสบตา
เออ
มันก็ดีอยู่ มันบ่แสบตา
นี่มันมันนอนสบายเลยกูเฮ็ด สองสามมื้อมาแล้วโอ้เข้าท่าเลยบัดนี้ว่า
อืม
กูบ่บ่ได้ลุก <laughs> เออ
คนก็นอนอิ่ม งัวก็นอนอิ่มบัดนี้
งัวก็นอนอิ่ม
ฟ้าวไปเสียบให้มัน อืม หมดแล้ว อืมควันกุ้ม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  โอ้ยโหหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวมื้อหลังสิพามาเบิ่งใหม่ ส่ำนี้ล่ะเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ